ชีวิตครอบครัวหรือชีวิตคู่ก็จำเป็นต้องรู้กฎหมายนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ รู้ไว้ใช่ว่าใน 5 นาทีกับเกร็ดสาระดีๆ ที่ผู้หญิงควรรู้ เมื่อพูดถึงการใช้ชีวิตคู่แน่นอนค่ะ ในบางครั้งบางเวลามันก็เหมือนลิ้นกับฟัน แบบ 3 วันดี 4 วันเลิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่มีเหตุทะเลาะกันคนส่วนใหญ่ก็มักจะคิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวภายในครอบครัว จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มากกว่าส่วนตัวนะคะ เพราะมันคือครอบครัว และถ้ามันเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆแล้วก็คนที่เดือดร้อนก็ต้องเป็นเจ้าตัวคนเดียวถูกไหมคะ เปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้ค่ะว่าถ้าคุณติดโควิด คนที่จะเดือดร้อนคือตัวคุณคนเดียวหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ใช่ แต่คนที่ได้รับผลกระทบก็คือคนในครอบครัวและคนใกล้ชิดของคุณใช่ไหมคะ ความรุนแรงในครอบครัวก็เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อมีการทำร้ายกันในครอบครัว คนที่ได้รับผลกระทบก็คือคนที่ถูกกระทำและอาจจะลามไปถึงบุคคลใกล้ชิดอื่นๆในครอบครัวของคุณด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ฉะนั้นที่หลายคนมักจะบอกว่าความรุนแรงในครอบครัวเป็นเรื่องส่วนตัวก็คงจะไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะ อีกคำหนึ่งที่เรามักจะได้ยินก็คือมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ความหมายของคำว่าละเอียดอ่อนไม่ได้หมายความว่าห้ามไม่ให้เข้าไปให้ความช่วยเหลือนะคะ และเพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนไงคะ มันถึงได้มีกฎหมายคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว ซึ่งมีมา 15 ปีแล้วนะคะ ตามความหมายของกฎหมายฉบับนี้เนี่ย บุคคลในครอบครัวหมายถึงใครบ้าง สามีภรรยา คู่สมรส หรืออดีตคู่สมรส ผู้ที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรส บุตรและบุตรบุญธรรม และหมายความรวมถึงคนรับใช้อยู่ในครอบครัวด้วยนะคะ เจตนารมณ์ของกฎหมายคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยนะคะ ก็มีหลักใหญ่ใจความอยู่2อย่าง 1 ก็คือต้องการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูพฤติกรรมของผู้กระทำ 2 ปกป้องคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว มาดูข้อแรกกันก่อนนะคะ การแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำคืออะไร การที่มีคนใดคนหนึ่งเป็นผู้ใช้ความรุนแรงกับคนในครอบครัวจำเป็นที่จะต้องได้รับการบำบัดแก้ไขและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ต้องได้รับการตรวจรักษาจากแพทย์ ห้ามไม่ให้เข้าไปใกล้กับผู้ใดผู้หนึ่งที่พำนักอาศัยอยู่ จนกว่าจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้แล้ว ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ให้กับผู้เสียหาย และหากไม่ปฏิบัติตามก็อาจจะถูกดำเนินคดีได้ มาดูเจตนารมณ์ในข้อที่2ก็คือการปกป้องคุ้มครองให้กับผู้เสียหาย หรือผู้ที่ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว เช่น การเข้ารับการตรวจรักษาจากแพทย์ ขอรับคำปรึกษาหรือขอรับคำแนะนำจากจิตแพทย์รวมถึงนักสังคมสงเคราะห์ และการดำเนินคดีแก่ผู้กระทำตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา และตามกฎหมายคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว โดยต้องมีการบันทึกก่อนการยอมความที่สถานีตำรวจ รู้ไว้ใช่ว่า การยอมความในคดีครอบครัวแตกต่างกับการยอมความในคดีอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่เราไปขับรถชนคนอื่นทำให้เกิดความเสียหาย ผู้ที่ถูกชน หรือผู้เสียหายสามารถที่จะแจ้งความเอาผิดกับคนที่ขับรถชนได้ แต่ถ้าคนผิดยอมที่จะประนีประนอมยอมความไกล่เกลี่ยและรับผิดชอบต่อค่าเสียหายนั้น ก็ถือว่าคดีเป็นอันจบสิ้น โดยไม่มีการฟ้องร้องหรือเอาผิดในทางคดีอย่างใด และตำรวจสามารถที่จะถอนคำร้องทุกข์ได้ แต่คดีความรุนแรงในครอบครัวไม่ใช่อย่างนั้น ถึงแม้จะมีการร้องทุกข์และมีการเจรจาไกล่เกลี่ยยอมความกันได้ แต่ก็ยังไม่สามารถถอนคำร้องทุกข์ได้จนกว่าผู้กระทำได้ปฏิบัติตามบันทึกข้อตกลงก่อนการยอมความจนครบตามที่กำหนดไว้ในกฎหมาย ถ้าครบเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะถอนคำร้องทุกข์ได้เมื่อนั้น และถ้าในกรณีที่ไม่อยากแจ้งความร้องทุกข์ล่ะ จะสามารถขอรับความคุ้มครองได้หรือไม่ ติดตามรู้ไว้ใช่ว่าใน 5 นาทีกับเกร็ดสาระดีๆได้ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ